ที่นี่ Shoshone Falls ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Niagara Falls ฝั่ง West นะของอเมริกานะคะ ใหญ่เหมือนกันนะคะ Right there is a rainbow.
I know where it is. There's two of them.
เราถึงที่ที่เราจะนอนคืนนี้แล้วนะคะ เป็น BLM Land อย่างที่นิดบอกนะคะ ติด คลิก นี้คลิกนะคะ คลิก แล้วก็นอกจากไก่ย่างแล้วนะคะ ก็จะมีส้มตำปลาร้า5สีนะคะ ต้านมะเร็งอีกนี่นะคะ เรานึ่งข้าวเหนียวที่ Instant Pot เลยนะ นี่นะคะ เรา set up ตรงนี้เลยนะ ข้างๆรถนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in USA เช่นเดิมนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากเห็นประเทศอเมริกาให้มากับพวกเราค่ะ ชีวิตติดล้อ in USA ค่ำไหนนอนนั่น Let's go see America ตอนนี้พวกเราอยู่ที่รัฐIdaho นะคะที่ Shoshone State Park นะคะ วันนี้เราจะมาดูน้ำตกชูชอนกันค่ะทุกคนไปค่ะ ตามพวกเรามาค่ะว่าที่นี่จะสวยแค่ไหนไปค่ะ น้ำตกนี้อยู่ข้างใน State Park เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ที่นี่มีที่จอดรถบัสที่จอดรถ RV ให้นะคะ เราจะไปดู Scenic Overlook กัน ที่นี่ร่มรื่นมากค่ะ เขียวขจีนะคะ ดูสดชื่นค่ะทุกคน We want to going down there? Okay. ไปค่ะ เดินลงไปดูข้างล่างกัน แม่น้ำที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นเขาเรียก Snake River นะคะ
I'm gonna get my camera. We get pictures.
Wow, beautiful. ใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่นี่ Shoshone Falls ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Niagara Falls ฝั่ง West นะของอเมริกานะคะ Right there is a rainbow.
I know where it is. There's two of them. Another one over there.
Yeah. สวยงามค่ะทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวที่เป็นจุดไฮไลท์นะคะ คนก็เลยเยอะนิดนึงนะ ดูข้างหลังนะคะ ดูคน ที่นี่เป็นที่เล็กๆนะคะ แต่ น้ำตกไม่เล็กนะคะทุกคน เป็น state park เล็กๆ แล้วก็ มีมุมหรือว่ามี overlook มีจุดให้ดูน้ำตกหลายจุดเหมือนกันนะคะ คนก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ มีที่ขายของ souvenir ด้วยนะคะ ที่นี่
Yeah.
แล้วก็ จุดนี้ก็คืออีกจุดหนึ่ง ที่จะเห็นน้ำตกได้นะคะ หรือว่าเป็น overlook อีกที่หนึ่งนะ นี่นะคะ จะเห็นมุมสูงหน่อยนะคะ อันนี้เห็นชั้นที่2สูงหน่อย ที่นี่เขียวร่มรื่นมากค่ะ เหมาะสำหรับการมาปิกนิกนะคะ หรือว่าเสาร์อาทิตย์พาครอบครัวมาเที่ยวนะ ตอนนี้พวกเรากำลังหาที่นอนกันอยู่นะคะกำลังเข้าไปเป็น BLM Land นะคะ
It's right here in that corner.
โอเค ถนนก็ประมาณนี้เลยค่ะ ไม่ได้ลาดยางนะ เราถึงที่ที่เราจะนอนคืนนี้แล้วนะคะ เป็น BLM Land อย่างที่นิดบอกนะคะ ติด เขาเรียกอันนี้คลิกนะคะ คลิก มีคนแคมป์ที่นี่อยู่2คนนะคะ ก็คือ คนนี้คนหนึ่งนะ แล้วก็มีรถยนต์อีกคนหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้เมนูของเราก็คือไก่ ไก่อีกแล้วนะคะ Chicken thigh.
I thought you were going to season both sides.
I will. I forgot it. <laughs> Okay.
Me the
ก็เราจะย่างไก่ใน air fryer นะคะ Your air fryer is ready?
Will be by the time you're done.
Alright. Give me 1 minute. Just seasoning this. เดี๋ยวเอาไปทำข้างนอกกันค่ะ Such a perfect time. นี่นะคะ เรา set up ตรงนี้เลยนะ ข้างๆรถนะคะ
Hey,
Ready to go. 25 minutes. No, 35 minutes.
Yep, 25.
25. Okay. แล้วก็นอกจากไก่ย่างแล้วนะคะ ก็จะมีส้มตำปลาร้า5สีนะคะ ต้านมะเร็งอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ House Salad ของคุณร็อกกี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะ mix แบบ with Italian dressing นะ แล้วก็เรานึ่งข้าวเหนียวที่ใช้ Instant Pot ค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้จะพาไปดูว่าเราทำนี่นะคะ เรานึ่งข้าวเหนียวที่ Instant Pot เลยนะ ให้ดูกันนิดนึงว่า ได้ไหม นี่นะคะก็คือเอาน้ำใส่นะคะ ข้างล่างแล้วก็มันมีแร็กนะ น้ำใส่ข้าวใส่ถ้วยไปนะคะ แล้วก็ปิดนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ ใช้ได้นะคะตำพริกกันก่อนนะคะ2 เม็ดพอค่ะ ปลาร้านะคะ มาชิมส้มตำกันนะคะ ใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสมของ Italian dressing ของนี้ก็จะมีพริกไทยนะคะ แล้วก็กระเทียมผงเนาะ แล้วก็ออริกาโน แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ red wine vinegar นะ แค่นี้เองนะ นี่นะคะ ไก่เสร็จแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว ไก่ย่างจาก Air Fryer. Look at that, look good, look really good.
It's like a potato chip. Can you hear that crunch?
ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างค่ะ ข้าววันนี้ อุ๊บ Wow, very crispy skin. You need fan?